สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ช่องที่นะครับเป็นทางเลือกให้กับนะครับนักสะสมทั้งเก่าและใหม่นะครับ รับซื้อเหรียญธนบัตรของสะสมในราคายุติธรรมนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วย คือเมื่อวานนะครับมีนักสะสมนะครับ น้องที่เคยส่งของมานะครับ ส่งรูปภาพเหรียญมาให้ดู เป็นเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ อีกด้านมีลักษณะคือเหรียญนะครับ ภาพเหรียญเนี่ยถูกลบหายไป อาจจะเกิดจากสาเหตุปั๊มไม่ติด หรือเกิดจากการกระทำของเครื่องจักรนะครับบางอย่าง หรืออาจจะกระทบนะครับ กับวัตถุนะครับต่างๆที่อาจทำให้นะครับ บนเหรียญเราไม่มีรอยนะครับผม จากที่ผมดูนะครับคือ จากรูปที่ถ่ายมาที่ส่งมาให้ผมดู ผมดูแล้วนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เท่าที่ดูนะครับ FC ก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดหน้าเดียว เพราะว่าต้องส่งเหรียญมาดูมาเช็คดูก่อนครับ เพราะว่ามันจะมีความมันจะมีจุดสังเกตพูดได้ง่ายคือระหว่างที่ปั๊มไม่ติดนะครับ หน้าเดียวนะครับ คือถ้าปั๊มไม่ติดก็คือทั้งหน้านั้นนะครับ จะปั๊มไม่ติดเลยนะครับ ส่วนถ้านะครับที่เกิดจากแรงหรือวัตถุกระทำเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับบางจุดที่ยังพอเห็นได้อยู่นะครับ คือจะมีจุดตรงนี้นะครับ ที่ให้เราสังเกตดูนะครับ ถ้าแบบนี้นักสะสมส่วนใหญ่จะตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับ เหรียญที่ชำรุดเหรียญที่นะครับสึกประมาณนี้ครับ FC ลองสังเกตนะครับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญนี้ดูนะครับ ดูขอบครับเนี่ยดูขอบครับเนี่ยอันนี้เหรียญ10 บาทปีพศ2551นะครับเหรียญนี้ผมได้มาจากคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมเคยทำคลิปแล้วก็ลงนะครับ เกี่ยวกับเหรียญขอบมนนี่แหละนะครับ เหรียญนี้คือนะครับหนึ่งในเหรียญ10ที่ผมนะครับ เอาเงิน 5,000 บาทนะครับ ไปแลกมาเพื่อหาเหรียญหายาก และก็เจอเหรียญนี้มานะครับเนี่ยเงิน 5,000เนี่ยครับเจอเหรียญนี้มาด้วย ครั้งแรกไม่เจอครับ เพราะว่าเหรียญบาทเยอะ แต่ครั้งนี้ครับเหรียญ10 บาท ผมแลกมา 3,000 บาท ก็คือ3ถุง ถุงละ1,000 บาทนะครับ เจอนะครับเหรียญนี้ครับนี่ครับ เจอเหรียญนี้ครับ นี่คือเหรียญ10 บาทนะครับ2551รัชกาลที่9นะครับ ขอบมนครับ FC ดูดีครับดูขอบดีครับเนี่ย โฟกัสที่ขอบนะครับเนี่ย โฟกัสที่ขอบนะครับ ขอบมนเลยครับเนี่ยขอบมนเลย นะครับ เห็นไหมครับขอบมน นะครับ ขอบมนเลย แต่ของน้องเนี่ยเป็นเรื่องของนะครับด้านนี้ครับคือ ไม่มีภาพรู้สึกว่าจะปั๊มไม่ติดนะครับ ทั้งแถบแต่ของผมเป็นขอบมนนะครับ ขอบมน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับถามว่าน้ำหนักในเหรียญนี้หายไหม ผมชั่งน้ำหนักดูนะครับเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายที่น้องส่งมา ปรากฏว่า น้ำหนักหายครับน้ำหนักเหรียญนี้ครับ เมื่อคู่นี้ผมหาเครื่องชั่งดิจิตอลผมไม่เจอนะครับ ก็เลยนะครับ ก็เลยว่าจะเอามาลองชั่งอีกสักครั้งแต่ว่าผมก็ชั่งแล้วแหละครับเหรียญนี้ครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนัก 7.9 ครับ หายไป 0.6 กรัมครับ หายไป 0.6 กรัมนะครับ ส่วนที่หายไปครับน่าจะเป็นตรงนี้ครับเนี่ยตรงขอบเนี่ยตรงขอบเนี่ย นะครับเนี่ยตรงขอบเนี่ยขอบ นะครับ ส่วนขอบเนี่ยครับหายไปครับเนี่ย เหลือ 7.9 กรัมครับจากปกติ 8.5 กรัมครับเหรียญ10 บาทเนี่ย นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับ FC ครับ เหรียญนี้คือเหรียญ5 บาทครับเนี่ย เหรียญ5 บาท เนี่ยดูขอบสิครับเนี่ยดูขอบนะ ดูขอบนะนี่ครับ นี่ครับ FC ว่าโดนอะไรทำครับเนี่ย ดูขอบสิครับเนี่ย เหรียญ5 บาทแบบใหม่ครับแบบบาง อันนี้หนักเหลือนะครับ 5.9 กรัมนะครับจากปกติเท่าไหร่ครับ FC 6.5 นะครับเหรียญ5 บาทเนี่ย 6.5 กรัมนะครับ 6.5 กรัม นะครับ นี่คือนะครับ2เหรียญนะครับที่ผมตีชำรุดนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับเผื่อ FC นะครับ ส่งรูป หรือว่าส่งอะไรมาประเมินราคานะครับผมก็จะได้นะครับทำการเช็คดูให้นะครับ นี่ครับ ผมก็เลยตี2เหรียญนี้เป็นเหรียญชำรุดนะครับ อันนี้ขอบไม่มนเท่าไหร่นะครับ สู้เหรียญนี้ไม่ได้ครับเหรียญ10เนี่ย ที่ผมแลกมานะครับ ทำคอนเทนต์ใน 5,000 บาทเนี่ยครับเนี่ย ผมแลกมาให้ FC ดูนะครับว่า 5,000 บาทเนี่ยจะเจอเหรียญอะไรสักอย่างไหม แต่ก็ไม่เจอครับ เจอก็เจอปีลึกปี37ปี32อะไรแต่ก็ไม่ใช่ตัวติดนะครับ แต่ตอนจะเจอนะครับ บังเอิญก็บังเอิญครับ ก็พาลูกสาวไปซื้อลูกชิ้นนะครับ ที่ร้านประจำช่วงเลิกเรียน ก็ได้เหรียญ10 บาท ปี 41 มา1เหรียญแล้วก็เหรียญกาญจนา10 บาทมานะครับ คู่กันเลย โป๊ะเลยครับ จากที่ผมเอาเงินให้ลูกไปสาวไปซื้อของ100นะครับ ก็ได้เหรียญ10 บาทปี 41 มานะครับ ก็ได้เงิน100คืนแล้วครับ เนื่องจากว่าเหรียญ10 บาทปี 2541 เล่นกันในกลุ่มก็หลักร้อยครับ ร้อยขึ้นอยู่แล้วครับ เหรียญก็สภาพสวยนะครับ ที่ผมรีวิวให้ FC ไปเมื่อวานนะครับ ก็เหรียญนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเหรียญนะครับ10 บาทนะครับ กับเหรียญ5 บาทนะครับ นี่ครับก็ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ FC นะครับ ก็มีช่องทางนะครับในการติดต่อนะครับ FC อย่างนี้ครับ ถ้า FC มีนะครับเหรียญหรือว่านะครับธนบัตรที่จะส่งมานะครับ ก็โทรศัพท์มาได้ที่นะครับ 0642251499 นะครับ นี่คือสายตรงเลยครับ สายตรงโทรหาผมเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรที่จะขายครับ มีแบงค์อะไรที่จะให้ดูครับส่วนนะครับ ถ้าใครถนัดทางไลน์นะครับ ก็มาแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0642251499 ได้นะครับ ตามที่ผมเคยทำคลิปนะครับ เข้าโปรแกรมไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปช่องเพิ่มเพื่อนครับ จะมีรูปคนและเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกตรงนั้นนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เรากรอกนะครับ เนี่ยเลขเข้าไปครับ ตรงทางขวามือนะครับ ไม่ใช่ ID แรกนะครับ ID ที่ช่องที่2วงกลม2ที่อยู่ติดกันนั่นแหละครับกรอกเข้าไปครับ ทีนี้ก็จะขึ้นนะครับ เป็นรูปของผมรับซื้อเหรียญธนบัตรและของสะสมนะครับ เราก็คุยกันทางนั้นเลยครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ถ่ายรูปนะครับ คือเพื่อประโยชน์ของท่านเองก็คือ เวลาจะส่งรูปมาประเมินนะครับ FC ก็คือถ่ายรูปนะครับ มาให้ชัดๆนะครับ FC ครับ ผมจะได้ดูและก็ประเมินราคาได้ถูกต้องแม่นยำที่สุดนะครับ ผมก็อยากให้ FC นะครับ ส่งของมาขายเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็ผมยังไม่ได้มีของที่จะขายลงกลุ่มนะครับ เนื่องจากว่ารอนะครับ รอของจาก FC อยู่นะครับ ตอนนี้ คืออยากได้นะครับ ประเภทครุฑนะครับ ครุฑและก็พวกเหรียญนะครับ2 บาทปี550นะครับ ที่มีนะครับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ เสนอมาแต่ราคาไปไม่ไหวจริงๆครับนะครับ เพราะว่าในกลุ่มก็ตอนนี้ก็ซื้อขายกันยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับ เศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้ครับฝืดเหมือนเดิมครับนะครับ ลูกค้าก็อยากได้ของถูกแล้วก็ของดีนะครับ ส่วนเราก็รับมาแพงแต่ขายถูกก็ไม่ได้นะครับ ก็ยังไงฝากนะครับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็กดนะครับติดตามนะครับ กดกระดิ่งช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับ ทางเลือกของนักสะสมนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอนะครับตัวลา FC ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ช่วงบ่ายนะครับ สวัสดีครับ